สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่หกสิบนะครับมียี่สิบรายการนะภาพสวยๆ แอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติม นี่เลยนะครับ บ้านมุงพระเครื่อง มีเก็บเงินปลายทางนะครับฟรีค่าจัดส่งนะ ถึงบ้านแน่นอนหลับก็มีคนไปเคาะก๊อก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 ของดีมาถึงแล้วนะอย่างนั้นเลยล่ะอืม เรามาเริ่มในการที่หนึ่งเลยนะนี่ เป็นพระเนื้อดินนะ ทำบุญเนื้อดินบึงสัมพันธ์นะ พระเนื้อดิน องค์ที่สอง เป็นพระปิดตานะครับ ผมดูเป็นเนื้อดินผสมผงนะ ความรู้สึกส่วนตัว ถูกผิดไม่รู้ละดูคนเดียว เดี๋ยวแป๊บนึง ขอโทษนะครับนี่ พระเนื้อดินผสมผง นี่ หมายเลขที่สาม เป็นพระขี่มังกรนะครับชินราชขี่มังกร เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะด้านหลังมียัน แปลกดีนะไม่ค่อยเห็นนะเนื้อดำ หมายเลขที่สี่เป็นเหรียญชินราชโรงเรียนชายนะครับ เหรียญชินราชโรงเรียนชาย ปีสี่สองนะ ปู่หมุนปลุกเสกนะครับ หมายเลขที่ห้า เป็นพระหล่อชินราชอินโดจีนนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับไม่มีโค้ด หมายเลขที่หก เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับนี่ ไม่ทราบที่จังหวัดนะครับลาลักษณ์ขึ้นเหมือนเดิม หมายเลขที่เจ็ด เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะ ก็ใส่ถุงไว้ ดีเลยไม่ให้ไม่แตกไม่หักเลย เป็นเนื้อผงขาวนะครับเนื้อผงสีขาว หมายเลขที่แปด เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับสวยๆเลยนี่ หมายเลขที่เก้า เป็นปิดตานะครับไม่ทราบที่ มหาอุดนะครับ สึกจะเป็นเนื้อโลหะนะครับ หมายเลขที่สิบ เป็นพระรูปหล่อนะ ผมอ่านไม่ออกว่าหลวงพ่ออะไร ตาผมไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวดูให้อีกทีหนึงหมายเลขที่สิบนะ หลวงพ่อโกลงเขาเขียนว่าอย่างนั้นหลวงพ่อโกลงโกลง กรองอโกงไม่เอกโกลงนะครับ โกลงไหนนี่ผมไม่รู้นะ หมายเลขที่สิบเอ็ด เป็นพระร่วงทรงเกาะเนื้อดินนะครับเรียกวินเทจเลยเก่าๆนี่ เรียกพระร่วงทรงเกาะ หมายเลขที่สิบสอง เป็นพระขุนแผนนะครับ ด้านหลังฝังปิดตาแล้วก็ฝังอะไรไม่ไว้ไม่รู้นะลงทองเนื้อเขียวนะครับ วัดละหารไร่ หมายเลขที่สิบสาม ยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับเนื้อชิน พระเขี้ยวแก้ว ออกที่ไหนอ่ะ ด้านหลังเป็นพระเขี้ยวแก้วนะครับไม่เคยเห็น ไม่ใช่พุทธมณฑลนะ หมายเลขที่สิบสี่ เป็นพระเนื้อชินนะครับ นี่พระเนื้อชิน เขาใส่ซองไว้เพราะกลัวหายนะครับองค์เล็ก หมายเลขที่สิบห้าเป็นเหรียญเสมานะครับ วัดอุทยานนะครับเหรียญวัดอุทยาน ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ หมายเลขที่สิบหก เขาเรียกพระขัวอีโต้นะฮะขัวอีโต้ ลงทองด้านหน้านะด้านหลังไม่ลง หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นพระกำแพงเนื้อดินนะครับ พระกำแพงเนื้อดินนี่ หมายเลขที่สิบแปดไหลไวเลยนะเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อผงนะสมเด็จเนื้อผง ทุกรายการนี้องค์ละสองร้อยนะครับหมายเลขที่สิบเก้า เป็นเหรียญจอบนะครับหลวงพ่อเงิน แห่งวัดบางคลาน ปีหนึ่งห้านะครับ สภาพพอสวยนะใช้มาเหมือนกัน หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับสภาพ ผ่านการใช้นะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ต่อโค้ดนี่ปึ้งนี่เลย ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจแอดไลน์เบอร์โทร ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่บ้านมุงพระเครื่อง ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับขอบพระคุณครับ